สวัสดีทุกท่านนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่างฮิซึกายะโทชิโร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของเขากัน ฮิซึกายะโทชิโร่เนี่ยเป็นตัวละครยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะครับเป็นตัวละครสีฟ้าแล้วก็เป็นตัวละครตีระยะไกลนะครับหรือตัวละครตีสีฟ้านั่นเอง เขาเป็นสาย เอส พี นะครับเพราะฉะนั้นคัมภีร์ หลักๆให้อัพเป็น เอส พี นะครับถ้าเกิดอัพเต็มอัพเต็มแล้วเนี่ยจะมีช่องสุดท้ายเนี่ย สุ่มให้ได้เป็นบวก เอส พี นะครับจะดีที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับลิงก์ของเขานะครับหรือโซก็คือ ลด cooldown skill นะครับถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นหกดาวตัวพิเศษพิเศษหน่อยจะเป็นบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเยอะสุด ต่อไปก็จะไปดูอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับแนะนำให้เอาเป็นบวกพลังวิญญาณนะครับถ้าเกิดชิ้นไหนบวกได้เยอะๆเนี่ยยิ่งดีมากเลย ซึ่ง ไอ้ตรงบวกทำให้ตายเนี่ยถ้าเกิดเรามีอ่าของที่บวก skill ของยมทูตกับ หน่วยศูนย์เนี่ยให้ใส่แทนก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมใส่เป็นบวกทำให้ตายเพราะว่าไอ้นั้นอะผมมีสามชิ้นแต่มันไม่มีอันไหนเลยที่บวกเป็นพลังกดดันวิญญาณผมเลยเอาเป็นที่บวกไม้ตายแทนไอ้ เทนชินไตอะไรเนี่ยอ่าผมเลยเอาเป็นไอ้นี้แทนเพราะว่ามันบวกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นด้านของลิงก์ครับลิงก์ผมแนะนำให้เป็นลด cooldown นะครับเพราะฮิซึกายะนี้ ออก skill รัวๆจะดีที่สุดนะครับฮิซึกายะผมเลยเอาเป็น บวกลิงก์ลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เขารี skill ได้รัวๆนะครับอ่าได้ใช้ skill ได้รัวๆ ต่อไปจะไปดูในด้านของ ability นะครับแต่ก่อนจะไปดู ability เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือสถานะผิดปกติที่ฮิซึกายะทำได้นะครับโทชิโร่เนี่ย ตีปกตินะครับตีปกติ เนี่ยตีแบบนี้หรือ skill หนึ่ง สอง สามเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้อีกฝ่ายนะครับติด freeze นะครับหรือติดแช่แข็งอ่ามีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดแช่แข็ง ส่วน ulti เนี่ยทำให้ตาย ultimate ของเขาเนี่ย ทำให้อีกฝ่ายติด freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออีกฝ่ายแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ต้องไป ดวงแบบท่าหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตีปกติ อะไรพวกนี้นะครับก็คือไม้ตายของเขาทำให้ฝ่ายติดแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมาดูในด้านของ ability ability ของโทชิโร่เนี่ยจะมีเพิ่มความเสียหายปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายจาก skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายจากท่าไม้ตายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เขาจะไม่ติดสถานะไฟลวก นะครับเขาไม่ติดเลยไฟลวกเขาไม่โดนไฟ ไม่โดนไฟอะไรเลยสักนิดนะครับคือเขาไม่ติดไฟลวกเลย แล้วต่อไปจะมีเพิ่ม hit skill ก็คือเหมือนที่ผมเคยบอกแล้วครับว่า skill ออกหนึ่งครั้งก็จะโดนสองครั้งนะครับอ่าเพิ่ม hit skill แล้วก็จะมีเพิ่ม เวลาติดสถานะผิดปกติให้อีกฝ่ายนะครับที่ติดแข็งบวกอีกห้าวิ ก็คือถ้าเกิดอีกฝ่ายติดแข็งเนี่ยก็จะบวกเพิ่มไปเลยห้าวิสมมติอีกฝ่ายติด ปกติอยู่แล้วนะครับสี่วิก็จะบวกเพิ่มอีกห้าวิก็จะเป็นเก้าวิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น เพิ่มหลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งก็คือเขาสามารถหลบได้ถึงสองครั้งได้อีกนะครับ ก็ ตัวละครฮิซึกายะโทชิโร่นะครับก็จะเป็นตัวละครจากภาคบุกโซโซไซตี้นะครับก็เป็นซีซั่นแรกๆเลยเนาะของในการ์ตูนก็ เหมือนเขาเอากลับมารีทำใหม่นะครับเพิ่มความเก่งขึ้นแล้วก็ มัน ว้าวตรงเวลากดทำไม่ตายเพราะมันจะเป็นฉากเดียวกับในการ์ตูนเลยเป็นท่าทางออกแอนิเมชันเหมือนในการ์ตูนเลยก็จะสังเกตได้ว่าคิมบาจิก็จะเป็นฉากที่ถอดผ้าปิดตาแล้วก็ฟัน อ่ากำแพงข้างๆนะครับอ่าไออิจิโกะก็บังไค แล้วก็โชว์ท่าเท่ๆเหมือนตอนสู้กับเบียวคุยะ ไอเซนก็จะเป็นตอนถอดแว่นนะครับขึ้นบินขึ้นไปแล้วถอดแว่น ส่วนฮิซึกายะนี่ก็จะปล่อยเป็นฮิริมารุนะครับก็สี่ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นจากภาค บุกโซโซไซตี้ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งสามตัวที่ว่ามาเนี่ยผมทำการรีวิวไว้แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ผมเห็นเขารีมาทั้งสี่ตัวนี้นะผมว่า work เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตายมันดู มันดูทำให้เหมือนการ์ตูนดีอ่ะมันทำให้เหมือนเราดูในการ์ตูนอยู่ก็คือ ถ้าเกิดทางเกมในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเอาตัวพวกเนี้ยกลับมาทำเพิ่มก็ต้องรอดูกันไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เห็นรู้สึกจะไปโฟกัสที่ตัวละครภาคอลันคามั้งครับเพราะว่าผมเห็นมามีปล่อยอุราระโยโรอิจิแล้วก็ อุนคิวล่าจากภาคอลันคานะครับที่อลันคาบุกโลกมนุษย์เนี่ยแล้วก็จะมีกิมจออ่ามาราดาเมะอิคาคุนะครับบางบางไคกับไอริโอนันโดมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะชื่อประมาณนี้จำชื่อไม่ค่อยได้ไอตัวแมกมานะ นะครับก็ตามในหนังเหมือนกันนะครับสามตัวนี้ ก็ต้องมารอดูกัน มามาดู skill ก่อน skill หนึ่งจะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำแข็งไปข้างหน้านะครับ นี่ก็ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับกว้างอะไรมากหรอกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นี่ skill สอง ปล่อยที่ดูดดูด skill สามก็เต็มหน้าจอนะครับ การตีปกติของเขาก็จะเป็นปล่อยคลื่นสะเก็ดน้ำแข็งนี้ไปข้างหน้า อ่า เนี่ยท่าหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าพวกตัวละครซีรีส์เนี่ยซีรีส์ภาคโซลิตี้เนี่ยที่ออกมาสี่ตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยครับที่มี ability บอกว่าบวกบวกความกว้างนะครับบวกระยะของ skill แทบไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยสิไม่ใช่แทบไม่มีคือสี่ตัวเนี้ยไม่มีตัวไหนเลยแต่ฮิซึกายะเนี่ย เป็นตัวที่ skill ถือว่า มันไม่มีบวกความกว้างก็จริงแต่ ผมว่าระยะมันโอเคละ อ่า ระยะมันเล่นง่ายละ ระยะดีกว่าอิจิโกะร่างบางไคนะครับอ่าที่สวิตช์เปลี่ยนเป็นร่างบางไคได้ผมว่าระยะเขาดีกว่า เพราะว่าอิจิโกะระยะนั้นมัน มันแคบจริงๆครับร่างนั้นผมไม่ชอบตรงมันแคบ ส่วนท่าสองนี้ถ้าผมจะไม่ผิด จะเป็นตอนที่เขาใช้กับลูบี้มั้งครับไอเอ็ดบาด้าที่ขึ้นมาแทนกิมจอ อ่าท่าสองเขา ที่ปล่อยเสาน้ำแข็ง ก็ปกติเห็นจะใช้ในร่างบางไคนะอันนี้เอามาใช้ในร่างปกติโอ้ย นี่ ปล่อยเสาน้ำแข็งครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ทำมาเล่นง่ายเลย อ๋อเมื่อกี้มัน ขาดความกว้างจริงๆนะครับท่าสอง มันก็ถ้าเกิดเล็งดีๆมันก็โดนได้ดีๆครับแต่เมื่อกี้ผมเล็ง ค่อนข้างพลาดเห็นไหมครับว่าเขาจะดูดแต่ดูดไม่ครบนะครับดูดไม่ครบ เพราะแต่ละตัวในซีรีส์นี้ก็จะมีข้อเสียคือ skill ไม่ค่อยกว้างอ่าแทบทุกตัวเลย เคมปาจินี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เคมปาจิผมดูมามีเคมปาจินะครับที่ดูเก่งสุดเลยในซีรีส์ตัวละครภาคโซโซซิตี้นะครับเคมปาจินี้ดูเก่งสุดเลย และฮิซึกายะนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ไม้ตายแล้วไม่รี skill เพราะว่าเขาไม่ได้แปลงร่างนะไม่เหมือนสามตัวนั้น สามตัวนั้นเขาใช้ skill แล้วเขาแปลงร่างได้ แต่ตัวนี้ ไม่ใช่ใช้ skill ดิใช้ไม้ตายใช้ไม้ตายแล้วแปลงร่างได้แต่ตัวนี้เขาไม่แปลงร่าง เห็นปะคือเขาโจมตีปกติ อ๋อเมื่อกี้คือไม่กว้างจริงๆเพราะว่า มันจะมีสังเกตได้ว่ามีบางตัวไม่โดนดูดนะครับ จะมีบางตัวไม่โดนดูด แต่ระยะก็ไม่น่าเกลียด ถือว่าโอเคอยู่อยู่ในระดับโอเคนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆครับใช้ได้ เอาเอาเพื่อนมาด้วยเนี่ย นี่มาดูฉากไม้ตายก่อน ก็เป็นฉากที่สู้กับงินเลยนะครับไอ้ท่านี้ เป็นฉากที่สู้กับงินเลยจะก็ตามที่ผมบอกว่า ถ้าไม่ตายเนี่ย เขาเอามาจากในการ์ตูนเลยนะครับถ้าการออกท่าทางอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าใช้ได้เลย อยากให้ทำกับพวกเบลคุยะเหมือนกันนะเบลคุยะตอนที่สู้กับอิจิโกะบนเนินเซงคุนะครับที่ใช้เซงเคนั่นแหละ อ่าผมอยากให้เขาเอากลับมาทำอยู่เพราะมันเท่ดี ก็ไม้ตายของเขานะครับก็เมื่อกี้ไม่ได้พูดไปนะไม้ตายของเขาก็ถือว่าไม่ได้แรงนะครับเพราะว่า อีกฝ่ายไม่โดนทีเดียวตายและอีกอย่างหนึ่งผมใส่ ไอ้ที่บวกถ้าไม่ตายไปด้วยนะ มันยังทำให้อีกฝ่ายไม่ตายในทีเดียวถือว่าถ้าไม่ตายเขาไม่แรงนะครับแต่มันมีดีตรงที่ทำให้อีกฝ่ายติดแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็คัดอีกฝ่ายได้นะครับเวลาอีกฝ่ายโดนอะไรพวกนี้ก็ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถใช้ไม้ตายหรือออก skill ได้แล้วก็ ปิดฉากเลยใช้ไม้ตายเสร็จก็กด skill รัวปิดฉากเข้าไป ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับฮิซึกายะโทชิโร่ไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้เก่งมากครับถือว่าอยู่ระดับ ใช้ได้อ่าเก่งอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่อนแอนะครับก็ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เอาไว้ลงตัวละครสังหารผู้ไร้สังกัด นะครับสำหรับตัวละครสีฟ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่าเขาก็ อยู่ในระดับที่ใช้ได้ครับเก่งกว่าไอเซนนะผมดูจาก skill แล้วผมว่า เก่งกว่าไอเซนสีเขียว อ่าเก่งกว่าไอเซนสีเขียวแน่นอน ถ้าเกิดมีตีมุดดินด้วยเนี่ยผมว่าดูดีกว่าอิจิโกะสีส้มด้วยเพราะอิจิโกะสีส้มผมไม่ชอบตรง ระยะมันแคบมากครับมันเหมือนมันบีบ skill ให้แคบ อ่ามันเป็นวงแคบมันไม่เหมือน ตัวพวกนี้นะตัวพวกนี้มันไม่กว้างก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แคบเท่าอิจิโกะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ฮิซึกายะโทชิโร่นะครับใน ร่างนี้นะครับก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ